การดำเนินการสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office นั้นที่กฟช3จะได้รับการตรวจประเมินในปีนี้ ซึ่งกฟช3มีความมุ่งหวังให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสำนักงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้าง ของกฟผ.เอง รวมทั้งบุคคลภายนอกที่มีส่วนร่วมในการทำงานของเรา เพื่อลดการใช้พลังงานและทรัพยากร ลดการเกิดของเสีย และดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เช่น การลดปริมาณขยะ โดยการลดการใช้ การใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่ การลดและเลิกใช้สารเคมีอันตราย เพื่อยกระดับแนวทางที่จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก Greenhouse Gas GHG ออกสู่บรรยากาศในทุกภาคส่วนได้อย่างยั่งยืนครับ